ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำราวของรั้วเสร็จนะครับ วันนี้เราก็จะมาเตรียมไม้ระแนงนะครับ ซึ่งไม้ระแนงเราก็จะใช้เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ตัดความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับ เราก็จะผ่าเป็นซี่ๆนะครับ ในหนึ่งท่อนนี้เราจะผ่าได้ทั้งหมดอยู่ที่ แปด ซี่ เราก็จะทำการผ่าแล้วก็เหลาเสี้ยนออกนิดหน่อย หลังจากที่เราได้ผ่าเสร็จนะครับ ก็จะได้เป็นซี่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะนำมาติดตั้งอยู่ที่รั้วของเรานะครับ การติดตั้งเราก็จะติดตั้งหัวท้ายก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะขึงเอ็น หลังจากที่เราได้ขึงเอ็นเสร็จ เราก็จะนำไม้ระแนงมายิงได้เลย ขั้นตอนในการยิงเราก็จะยิงให้เสมอที่ขอบเอ็นด้านบนนะครับ ส่วนระยะในการยิงนะครับของช่องไม้ระแนงเราก็จะยิงอยู่ที่ระยะประมาณ แปดถึงสิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ถี่กว่านี้ก็ให้ขยับเข้ามานะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย อุปกรณ์ที่เราใช้ยิงไม้ระแนงตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นปืนลมนะครับ หลังจากที่เราได้ยิงเสร็จนะครับ ก็จะเป็นรั้วแบบนี้เลย